ครับ สวัสดีครับ
ที่นี่มาแล้วนะคะ
วันนี้นำ พระเนื้อดินหลวงพ่อโต กุบางกะทิงมาให้ชมนะครับ อันนี้ลงรักปิดทองเก่าไว้ครับ หลวงพ่อโต พระจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ
งานนี้คงต้องรบกวนหมวดแล้วนะ ทำยังไงก็ได้ ให้นางนั่นมันหายไปจากโลกนี้
พระยุคก่อนยุคเก่านี่
พอเขาไม่เปลี่ยน
จะค่อนข้างใหญ่นะครับ จะเป็นพระกุ
มีอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไร
พระรุ่นเก่านี้จะเหนียวนะครับ เหนียวคงกระพันชาตรี พระมีหน้ามีตานะครับ ลงรักปิดทองไว้นะครับ
จะไปไหนกันเหรอ
ว่าจะไปโรงพยาบาลจิตเวช
ค่านิยมก็ สวยๆก็ น่าจะหลัก
จะไปช่วยไหมพอดีว่า
พันแก่ๆนะครับ ถึงหมื่นนะครับ
มีคนรอบทำลายชีวิต จะได้มีคนช่วย
อายุเก่านี่ เรื่องเหนียวนี่ ถือว่า เชื่อขนมกินได้ครับ ด้านข้างก็เถาะหน่อยครับ ตามกาลเวลานะครับ
คุณคะ จะไปไหนเหรอคะ
ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คนไข้ที่